เอามาเลย นี่แย่งได้แล้ว เอาไป อ้าว ทำไมไปนานแท้ ไปนานจังเลย อ้าว ได้แล้ว กลับมาแล้ว เก่งจังเลย เอามาเร็ว ลูกบอลมา ลูกบอลมา ไปเลย ปิ้ว มาแล้ว เก่งจังเลย มา มา มาเร็ว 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 เร็ว เร็ว มา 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 พี่ก้าเล่นไม่เป็น พี่สิงห์ก็เล่นไม่เป็น ลักกี้เก่งเว้ย ลักกี้เก่งจังเลย มาลูกบอลมาเร็ว มา เหนื่อย หอบ เร็วเล่นก่อน เดี๋ยวเช็ดหน้าให้ เช็ดหน้าเช็ดปากให้ มาลูกบอลมา ลูกบอลมา เอามาเดี๋ยวนี้เลย มาเร็ว มาเฟี้ยงก่อน พี่ก้าเล่นไม่เป็น ไอพี่จอมอ้วนเนี่ย <laughs> ไอพี่จอมอ้วนเนี่ยกินอย่างเดียวเลย พี่สิงห์ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน อันแน่ อยากเล่นเปล่า พี่ก้าอยากเล่นเปล่าครับ หืม อ่ะ อยากเล่นเปล่าครับ เนี่ย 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 หืม อ่ะ พี่ก้า เล่นลูกโยนลูกบอลกันดีฟ่าเร็ว มานี่หันมา เร็ว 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 อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อุ้ย ทำไม ทำไมครับ หืม นี่ไง อันนี้ นี่ ได้แล้ว ได้ลูกบอลแล้วครับ คนสวยจะเก็บลูกบอลแล้วนะครับ ตุ้ม มาแล้ว คนเก่ง เก่งจังเลย ดูพี่ก้าเล่นเป็นเปล่า มา เร็ว วางลง วางลง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เดี๋ยวไปเช็ดหน้าให้ นี่นะคะ พี่ชูก้า น้องลักกี้ แล้วก็พี่สิงโต มา มาเร็ว ก้า แนะนำตัวกันหน่อย คนนี้พี่ชื่อพี่ชูก้านะครับ